กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ เปิดปีใหม่มาพร้อมกับเรื่องดีๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องแกมจะมารีวิว ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่แกมได้ลองใช้มาตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบไม่อิน ไม่ถูกจริต หรืออาจจะไม่ถูกกับชนิดผิวเรา มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงแบบแพงๆเลยนะคะวิดีโอนี้ผลิตภัณฑ์ก็ประมาณนึงนะ เดี๋ยวแกมจะใส่ time stamp นะคะของแต่ละตัวไว้ให้พร้อมชื่อ พร้อมพิกัดด้วยเผื่อใครอยากไปดูอะไรประมาณนี้นะคะมาเริ่มที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ อันนี้แกมตื่นเต้นที่จะได้เป็นของขวัญมากๆ เป็นที่ม้วนผมอัตโนมัติของ Vodana ตัวใหม่ล่าสุดเลยทุกคนแกมได้มาเป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ รับประกันเลยว่าผมนุ่มจริงนะ ในบรรดาที่ม้วนผมทั้งหมดอ่ะ อันนี้ก็คือนุ่มมากๆนะคะแกมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือใช้ยากมาก แกนน้องสั้นใช่ไหมคะทำให้ไม่สามารถม้วนผมแกมได้หมดอ่ะ แล้วแกนเขามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือพอม้วนผมแล้วอ่ะ ผมแกมหัก ผมแกมไม่สวย แล้วลอนออกมาไม่สวยเลย ถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อตัวนี้ แกมก็แนะนำว่าให้ดูตัว Velvet and Vogue ดีกว่าราคา เออ น่าจะ เก้าร้อย ถึงพันต้นๆน่ะ ถ้ายิ่ง Shopee มีโปรอะไรเงี้ย ก็คือลดราคาได้อีก แกมว่าดูตัวนั้นอะคุ้มกว่า ถึงแม้ว่าตัว Velvet and Vogue จะไม่ได้ผมนุ่มเท่านี้ แต่ Velvet and Vogue เนี่ยไม่ทำให้ผมกรอบ แกมก็มีความรู้สึกว่า Velvet and Vogue คือปังมาก อืม แล้วก็ใครที่ยิ่งม้วนผมไม่เป็นไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้งานไหมนะคะ ซื้อถูกๆแบบนั้นอะดีกว่าสำหรับตัวแกมเองด้วยความที่ว่าเราเป็นนักรีวิวที่ม้วนผมอะไรแบบนี้ใช่ไหมแกมจะไปซื้อตัวแกนปกติของเขาตัวไม่ สามสิบสอง สามสิบหก ก็ สี่สิบ ของเขาอะไรประมาณนี้แกมว่าอืมน่าจะเลิศนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ bye bye ไปก่อนจ้า เก็บไปเลย ขออนุญาตดึงเพื่อนๆมาใกล้ๆเพื่อนๆจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ชัดๆนะคะ เป็นที่ปัดแก้มแบรนด์จีนนะคะ Flower Knows นะคะ แกมว่าทุกคนรู้จักแบรนด์นี้จาก packaging ของเขา packaging อะน่าสะสม แต่เนื้อข้างในอะแกมพยายามใช้แล้วทุกคนมันใช้ไม่ มันไม่รอดอะคืออย่างแรกเลยสีสวยประมาณนี้นะคะ แต่แกมแบบใช้แล้วแกมไม่ชอบอะทุกคนมัน มันเกลี่ยไม่ค่อยไป แล้วก็มันเป็นปื้นๆนะคะ อืมต้องบอกเลยว่าแกมใช้ผลิตภัณฑ์ Browit มา อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลยที่แกมแบบชอบน้อยกว่าตัวอื่น ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Browit Eyeshadow Base นะคะ คือด้วยความที่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของเขาอะมันปังมากๆอะแล้วพอตัวนี้มาแผ่วอะแกมก็เลยอืมไม่ค่อยได้จับน้องเขาเท่าไหร่ คืออันนี้จะเป็น eyeshadow base แบบนี้ ด้วยความที่ว่าแกมเปลือกตามันใช่ปะแกมใช้ตัวนี้แล้วแกมมีความรู้สึกว่าน้องไหล แกมอยากให้เขามีความวาวหรือว่าความเหลือบกว่านี้นิดนึงอะไม่แน่ใจว่าแกมเลือกสีผิดมาเปล่านะ อันนี้คือสี ศูนย์สาม Golden Pro นะคะ ต่อไปนะคะเป็นที่ทาตานะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าคนที่แต่งหน้าน้อยๆ น่าจะชอบ for you two for you two eyeshadow นะคะ ก็จะเป็นงาน eyeshadow ออกไปทางเนื้อเจล อันเนี้ยมันอยู่กลางๆ ระหว่างจะวิ้งก็ไม่วิ้ง จะเหลือบก็ไม่เหลือบ แล้วสีมีความเบา มากเบาไปกว่าที่แกมชอบ คือถ้าเขาใส่ pigment สีไปอีกนิดนึง ความวิ้งเพิ่มไปอีกนิดนึงอะแกมว่าตัวนี้น่าจะโอเคเลย แต่แกมแบบใช้แล้วแกไม่อินกับงาน jelly jelly แบบนี้ อันนี้แกมว่าเม็ดสีเขาสำหรับตัวเนี้ยแกไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นอะเวลาที่แกมทาบนตาแกมนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือ Morphe Maddie Zager นะคะ แกมอะงงมากเลยว่าใครเขาใช้กันสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อันนี้คือแกมได้มาเป็นของขวัญนะคะ เขาจะเป็น balm แท่งใสๆแบบนี้ เวลาทาไปเนี่ยเขาจะทำให้ผิวเราเนี่ย มีความวาวขึ้นลองทาตัวนี้ให้หน้ามันดูวาวๆดูบ้าง โอ้โห หน้ามันไม่ไหวมันเหนียวมาก มันไม่ได้ อากาศไทย ผิวไทยอย่างเงี้ย มันไม่ได้จริงทุกคนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วอันเนี้ยไม่ได้ถูกๆนะ อันเนี้ยเออราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นทุกคน แต่ว่าถ้าเทียบกับอายไลเนอร์อีกรุ่นหนึ่งของเขานะคะ อายไลเนอร์อีกรุ่นหนึ่งอะเขียนง่ายกว่าเยอะมาก ตัวนี้คือ Maybelline Tattoo Liner forty-eight Hours Liquid Dip In นะคะ ตัวเนี้ยความติดทนนานแกไม่มีปัญหาเลย คือเส้นคม สีสวย แล้วก็ติดทนนานมาก สิ่งเดียวที่ทำให้แกอะใช้แบบไม่กี่รอบอะแล้วไม่ได้จับน้องเขาอีกเลยอะคือหางเขาพู่กันอันเนี้ยทำให้เขียนยากมาก มีความรู้สึกว่าเขียนยังไงเส้นมันก็ไม่เนียน มันก็ไม่คมอะคือเขียนตัวนี้เสร็จแล้วอะแกต้องหาพวกงานอายแชโดว์ที่เป็นสีดำฝุ่นๆอะมานั่งทับมาถมอีกรอบเพื่อที่ว่าจะให้เส้นมันกริบแล้วก็คมนะคะ Maybelline เนี่ยเขาจะมีอายไลเนอร์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นปากกา อันนั้นเนี่ยติดทนกันน้ำกันเหงื่อเส้นดำกริบแล้วก็เขียนง่ายกว่านี้เยอะมาก ลิปของ La Glace นะคะ สีนี้ที่แกมเก็บไว้เนี่ยคือเบอร์ ศูนย์แปด สีที่เนื้อดีที่สุดในบรรดา สี่สีมั้งที่แกมซื้อมา ลิปรุ่นนี้ของ La Glace แกมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยปังเท่ารุ่นแรกเท่าไหร่ แล้วก็แบรนด์เนี่ยมีการเรียกผลิตภัณฑ์คืนไปแล้ว คือแกมก็ไม่ได้มีความรู้สึกมันแย่ขนาดที่จะต้องเรียกคืนนะ แต่ว่าสิ่งที่แกมเจอก็คือเวลาเม้มปากกันแล้วอะสีมันไม่กลืนเข้าหากันอะแล้วก็มีเกิดอาการเป็นคราบเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าใช้นิ้วเกลี่ยๆอะไรเงี้ยก็พอเกลี่ยแล้วก็กลืนเข้าสู่ริมฝีปากได้อยู่ แต่อีกตัวหนึ่งที่แกไม่ชอบมากๆ มีอาการเหมือนกันก็คือ patchy สีเป็นแผ่นๆ เกลี่ยไม่ค่อยไป แล้วก็หนักกว่า La Glace เนี่ยจะเป็นตัว for you two รุ่นนี้เลยทุกคน for you two love you babe แกมต้องบอกทุกคนเลยว่าแกมรีวิวผลิตภัณฑ์ for you two มาเยอะมาก แล้วแกมก็มีลิปตัวที่แกมแบบรักๆจาก for you two เยอะ แต่อันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่แกมใช้ยังไงมันก็ไม่รอดอะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนมีร่องปาก ถ้าเพื่อนๆปากเนียนๆเนี่ยแกมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ลองไปเกลี่ยสีๆอะไรดูได้ แต่ว่าปากแกมันเป็นปากอย่างเงี้ย แล้วก็ทาไปก็ไม่สวย ต่อไปเป็นมาสคาร่าตัวนี้จาก Maybelline Maybelline Sky High สูตร Waterproof Maybelline ตัวเนี้ยแกมใช้บ่อยมาก ใช้บ่อยมากเพราะว่ายกขนตาแกมได้แผ่สวยแล้วก็ยาวมาก เขาเคลมมาว่าเป็นสูตร Waterproof แม่แต่หนูทาทีไรอะ สี่ชั่วโมงอ่ะเขาเป็นแพนด้าตลอดเลยอ่ะ โอ้อันเนี้ยติดแค่ตรงนี้เลยว่าทำไม waterproof ไม่พอทั้งที่ปกติเวลาแกมแต่งตา แกมทา eyeshadow primer ด้วยนะทุกคน มันก็จะทำให้พวกงานมาสคาร่าแบบอยู่ทนนานขึ้น แต่สำหรับตัวเนี้ยใช้ยังไงก็แพนด้า La Glace Black Magic Lip and Cheek พี เอช Blush เออที่ปัดแก้มของ La Glace หน้าตาอย่างเงี้ยมีหลายตัวมีหลายสี แกมชอบงานพวกนั้นมากกว่ายกเว้นตัวนี้แล้วเป็นตัวหนึ่งที่สีน่ารักมาก แล้วก็ไวรัลหนักมากนะคะ แกมสวอชให้ทุกคนดูนะ สีเขาจะเป็นอย่างนี้จะเป็นเออที่ปัดแก้มที่เปลี่ยนตามค่า พี เอช ผิวเรานะคะ สีค่อนข้างสวยเลย แต่เพื่อนๆจะเห็นความวาวๆตรงนี้เนาะคนที่ใส่แมสตลอดแล้วเราถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกอะตัวเนี้ยไม่ค่อยทนบนผิวแกมเท่าไหร่ อืม ถ้าวันไหนแกมถอดแมสเยอะๆอะแกมมีความรู้สึกว่าน้องหลุดไปไปเกือบหมดเลย อืม มาถึงตัวนี้อีกเช่นเดียวกัน คอนเซปต์เดียวกับ La Glace เลย แต่ว่าอันเนี้ยหนักกว่า La Glace เพราะอะไรรู้ป่ะ La Glace อะยังเปิดใช้ง่ายทุกคน จุ่มจุ่มจุ่มจบ ตัวเนี้ยใช้ยากมาก แล้วเป็นกระแสไวรัลในใน TikTok โน่นนั่นนี่นะคะ Pixie on the Go Blush Tinted Moisturizer Stick นะคะ ใช้ยากมาก แกไม่ค่อยชอบ packaging อันนี้ไม่ว่าเห็นปะ มันจะต้องเปิดแล้วมันค่อนข้างเละอ่ะ นี่นะคะ สีสวยมาก เป็นงานส้มๆ เหมือนแบบไปบ่มแดดมาแต่เหมือน La Glace เลย คือเขาจะทิ้งความวาวๆไว้บนผิว คือ สอง ตัวเนี้ยใช้เดี่ยวๆไม่รอด แต่ว่าถ้าลง สอง ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยที่ปัดแก้มเนื้อฝุ่นอีกชั้นหนึ่งอะจะทำให้ที่ปัดแก้มเนื้อฝุ่นแกมอะติดทนนานขึ้น แต่ว่าเดี่ยวๆมันไม่ <laughs> มันไม่ได้ <laughs> ต่อไปนะคะมาถึงงาน cushion กันบ้างนะคะ จริงๆมี cushion ที่เป็นเนื้อ matte ตัวอื่นๆที่แกมใช้แล้วเป็นจุดๆ ก็มีแต่นั้นอะพอมันเป็นงานจุดๆ เวลาที่เหงื่อแกมออกแกมว่าเรายังใช้มือถูได้ แต่ว่าสำหรับ สอง ตัวเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้เหมาะสำหรับผิวแกมนะ เออ เรามาดูที่ตัวแรกนะคะ Run Perfect Glow Cushion นะคะ หน้าตาน้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แกมชอบตัวตลับสีชมพูเขามากๆ เพราะอันนั้นอะคุมมันติดทน แต่ว่าสำหรับคุณน้องคนนี้นะคะทำมาเพื่อคนผิวแห้ง ก็จะให้ความชุ่มชื้นวาวๆ glow glow นะคะ ผิวกริบนะคะ ปกปิดอะไรเงี้ย ก็ลองดู cushion ของ Run ได้ อีกตัวหนึ่งที่ผิวสวยมาก ฉ่ำมาก แต่ไม่ได้ทำมาเพื่อผิวแกม ทู พี Original Oh My Good Skin Cushion นะคะ ใครที่มีผิวแห้งนะคะ ลองดูได้ ความแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้เนี่ย คือ Run เนี่ยผิวจะกริบกว่า งาน Run เน้นผิวกริบนะจ๊ะ บอกเลย ส่วนตัว ทู พี Original นะคะ จะให้งานที่ฉ่ำๆ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน คือเพื่อนๆเห็นเลยว่าจะเป็นงานผิวมากๆ งานผิวกว่า Run เนอะแล้วก็จะมีความฉ่ำๆ ดูสุขภาพดีดูเป็นธรรมชาติ ต่อไปนะคะมาที่งานผมนะคะ Kérastase ตัวนี้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นมาสก์ผมสีเขียวๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่แกมลองมาสก์ผมเยอะมาก ใช้ตัวเนี้ยคือแผ่วสุดหนึ่งคือแกมใช้แล้วมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้ลื่นขนาดนั้น ใช้แล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมได้รับการบำรุงหรือความชุ่มชื้นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแกมจะให้แบบว่า อืม ใช้แล้วแผ่วๆในกลุ่มของที่ ราคาสูงขึ้นมาหน่อย ลิปตัวนี้น่าจะเป็นลิปของ Bobbi Brown ที่แกมีความรู้สึกว่าซื้อมาแกไม่ได้จับเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบลิปที่มีความติดทนนานด้วย ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ได้ติดทนนานประมาณนี้ เนื้อประมาณนี้ แกว่าสีเขาน่ารักนะ แต่ต่อไปนะคะมาพูดถึงรองพื้นแพงกันบ้างนะคะ ราคาหลักพัน up อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่สองตัวนี้จริงๆแล้ว มีตัว Dior Snow Matte ใช้แล้วไม่รอดเลย แกมใช้รองพื้นของ Dior ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนหรือ cushion ของเขาอะ ไม่เคยรอดเลย ก็เลยส่งต่อไปให้คุณแม่ คุณแม่ชอบมาก แม่บอกว่าคุมมันแล้วก็ matte แล้วก็เนียนผิวสวยมากทุกครั้งที่ใช้อ่ะ ก็จะมีคนชมผิวแม่ตลอดว่าหน้าเนียนนะคะ แสดงว่า Dior Snow Matte ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้เหมาะกับเราทุกคน ก็มีตัวนั้น ส่วนตัวนี้ Hourglass Ambient Soft Glow Foundation นะคะ มีเพื่อนๆอ่ะคอมเมนต์มาบอกวิธีการลงตัวเนี้ยเยอะมากแกมจะบอกว่าแกไม่มีปัญหากับการลงเลย ตัวเนี้ยลงแล้วสวยมาก ปัญหาที่แกมเจอก็คือใช้ชีวิตไประหว่างวันด้วยความที่ว่าเราหน้ามันอะตัวเนี้ยจะเกิดอาการเป็นจุดๆเกิดขึ้น ซึ่งแกมเคยใช้รองพื้นตัวอื่นจาก Hourglass ไม่เป็นแบบนี้ มีแต่รุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นเนี้ยก็คือคุมมันแล้วก็ติดทนนานกว่ารุ่นอื่นๆของเขานะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดู ด้วยความที่ว่าแกเป็นคนที่มีผิวมันรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้หรือเปล่า ใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัว เปลี่ยนแป้งพับหลายตัว จนสุดท้ายคือสรุปได้ว่าหยุดใช้จบเปลี่ยนรองพื้นง่ายกว่า แต่ว่าอันเนี้ยแกมก็คือยังไม่ได้มีส่งต่อให้ใครนะ เพราะว่าซื้อมาก็ ราคาประมาณนึงเลยอะผิวสวยแต่ว่าเป็นจุดๆเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ รองพื้นของ Lancôme นะคะ Lancôme Teint Idole Ultra Wear ตัวเนี้ยอาจจะเป็นสูตรเก่าทุกคนแกมมีความรู้สึกว่าแกมใช้แล้วไม่ค่อยเหมาะกับผิวแกมเท่าไหร่อะใช้แล้วเหมือนน้องเขาไม่ค่อยคุมมันใช้แล้วผิวมันมากขนาดแกมไม่ได้ออกจากบ้านอะแต่ว่าแกมก็คือยังไม่ได้ลองสูตรใหม่เลยว่าใช้สูตรใหม่แล้ว เป็นยังไงนะคะอืมต่อไปมาพูดถึงสกินแคร์บ้างนะคะ Vichy เอ่อวิตามินซีเซรั่มนะคะ ตัวเนี้ยแกไม่คิดเลยว่าจะมาอยู่ในวิดีโอนี้ ต้องบอกเลยว่าแกมอะก็ใช้วิตซีมาประมาณหนึ่งนะ คือตัวเนี้ยที่มาอยู่ในวิดีโอแกมอะเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องใช้นานมากๆอะถึงจะรู้สึกอะไรบางอย่างกับผิว ปกติผิวแกมอะจะค่อนข้าง sensitive กับวิตซีมาก คือหมายถึงว่าใช้ไม่เกินสามวันอะแกมจะรู้สึกเลยว่าหุยผิวมันปิ๊งมากเลย ผิวมันประมาณนี้มากเลย โดยเฉพาะตัว Meso Aesthetic แล้วก็ตัว Drunk Elephant อันนั้นคือสุดๆ แต่พอตัวเนี้ยแกแบบมันก็เป็นวิตซีเข้มข้น แต่ทำไมมันใช้เวลานานจังในการที่มันจะแบบ เห็นผลหรืออะไรสักอย่าง ตัวเนี้ยจะใช้แบบเห็นผลมากๆเลยคือใช้คู่กับตัวเอ่อ Vichy บี ทรี ขวดแดง ขวดแดงคือปังมากแค่นั้นเลย ส่วนคุณน้องคนนี้นะคะ เอ็ม วี พี มาก เพราะว่าลองหลายครั้ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันชอบตัวนี้จริงปะหรือว่าฉันแค่อยากใช้ให้มันแบบหมดหมดอะก็คือลองใช้มาตลอดปี สองพันยี่สิบสาม สรุปได้เลยคือสำหรับผิวแกมนะ ตัวเนี้ยไม่จำเป็นแกมว่ามัน overprice มาก มัน overrated มากๆสำหรับแกม คือเราอาจจะเป็นคนที่มีผิวหนาด้วย มีความรู้สึกว่าน้ำตบตัวอื่นที่แกมได้ลองใช้มา เขาทำให้สกินแคร์ของแกมอะมันแบบมีความประสิทธิผลหรือแบบได้ประสิทธิผลหรือประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าตัวเนี้ยทุกคน แล้วตัวเนี้ยราคามันราคาค่อนข้างแรงเลย คือสำหรับตัว เอส เค ทู เนี่ยเฉยๆมาก แต่พอมาใช้ตัว COSRX ตัวเนี้ยราคาหลักร้อยอะทุกคน COSRX ตัวเนี้ยทำให้ผิวเรียบเนียน ผิวกระชับ แล้วก็ใช้คู่กับสกินแคร์ตัวอื่นๆของแกมได้แบบปังมาก เอส เค ทู bye bye นะจ๊ะ ไม่มีขวดสองแล้วแค่นี้เลยนะคะ ขวดแรกและขวดเดียว อืม อันนี้นะคะก็จะเป็นของทุกอย่างนะคะ ที่แกมใช้แล้วแกมมีความรู้สึกว่าใช้แล้วอาจจะไม่ได้อินขนาดนั้น ใช้แล้วอาจจะไม่ถูกกับผิวเราหรือว่าใช้แล้วไม่รอดนะคะวิดีโอ favorite สองพันยี่สิบสาม นะคะกำลังตามมาด้วยความที่ว่าแกมย้ายคอนโดเพิ่งได้โต๊ะมาใหม่ด้วยเพิ่งได้จัดฟงจัดไฟนะคะวิดีโอ favorite มาช้าหน่อยแต่ว่ากำลังมานะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้พิกัดของต่างๆอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอดถ้าใครชอบวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยสวัสดีแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้แกมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ